สวัสดีครับเช้าเช้าวันจันทร์ วันนี้น้องนัทก็จะกลับบ้านแล้วแต่ผมก็ยังต้องสอนธรรมะอยู่ มีพระลูกศิษย์เดิมท่านมาหาแล้วก็ป้า ป้าอีกคนหนึ่งมาจากเชียงใหม่แล้วก็พี่ออนก็จะกลับวันนี้ ก็เดี๋ยว มาบรรยายธรรมนิดนึงครับ จริงๆแล้วทุกคนก็เหมือนกันหมดบนโลกใบนี้ชีวิตก็เหมือนกันหมด มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจมีหิวมีอิ่ม มีพอใจ มีไม่พอใจเหมือนกันฮะ ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เพียงแต่ มนุษย์บนโลกใบนี้ คนบนโลกใบนี้มันหลงอยู่ภายใน มีความรู้สึกที่เป็นตัวเป็นตนอยู่ภายในนะฮะ มีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ภายในนะฮะ นะครับมันต่างกันตรงนี้ฮะ นะครับ มันถูกบีบคั้นอยู่ภายในเวลากระทบจากภายนอก นะฮะมันก็ไปเก็บทุกข์เก็บเป็นความสุขความทุกข์อยู่ภายใน นะฮะมันมีอยู่แค่นี้แหละ อืมมันไม่ได้มีอะไรที่วิเศษเลิศเลอหรอกครับ คน ที่ออกแสวงหาเขาแสวงหาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เขาไม่เคยดับ ความรู้สึกที่เป็นตัวตนอยู่ภายในฮะเขาไม่เคยอิสระหลุดพ้นจากความรู้สึกที่เป็นตัวตนอยู่ภายใน เขามีแต่ความรู้สึกที่เป็นตัวตนอยู่ภายในแสวงหาความรู้ต่างๆไม่จบสิ้น แสวงหาวิธีการที่จะดับ ตัวตนมันไม่ดับหรอกครับ พวกคุณน่ะหลงอยู่อย่างนั้นนะ บนโลกใบนี้ ออกบวชออกอะไร ออกไปปฏิบัติธรรมออกไปทำทุกกิริยา ไม่ว่าจะ ไปรักษาศีลไปถือศีลเข้าวัด สวดมนต์ ออกเดินจงกรมหรือทำอะไรก็ล้วนแล้วแต่หลงไป มองไม่เห็นความจริงหรอกครับ นะฮะคุณเอาความรู้สึกตัวตนของคุณไปกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ไหมฮะ คุณไม่เข้าใจโลก ผมบอกเลย ภายนอกผมไม่แตกต่างกับคนบนโลกใบนี้ เหมือนกันหมด สุดท้ายก็เกิดแก่เจ็บตายครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เหมือนคนบนโลกใบนี้ กลุ่ม กลุ่มลูกศิษย์ผมที่ ที่เรียกตัวเองว่าอิสระที่แท้จริง ก็คือมันหลุดพ้นจากวังวนของความรู้สึกภายในฮะ ที่เป็นตัวตน ที่บีบคั้น นะฮะ เวลา ประสบเหตุการณ์ต่างๆของชีวิต ทั้งความสุขและความทุกข์ นะฮะ <coughs> คนมองผ่านจุดนี้ไปโดยมองไม่เห็น มันมีมันหลงนะมันหลงไปกับโลกสมมุติ หลงไปกับสิ่งที่เชื่อทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกายทางใจ มันหลงหลงอยู่ภายในอ่ะ หลงมีตัวมีตนอยู่ภายในจริงๆนะ มันไม่เห็นความไม่เที่ยงนะ ศึกษาก็ได้แค่รู้ รู้ทุกสิ่งว่ามันไม่เที่ยง ทั้งๆที่ มันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วฮะสัจธรรม คนที่เกิดมา มีชีวิตแล้วเนี่ย ทุกอย่างไม่เที่ยงเกิดแก่เจ็บตายนะ เราเห็นคนล้มหายตายจาก หรือจากเราไปเนี่ยไม่ว่าญาติของเรา คนใกล้ชิดเราหรือคน เพื่อนฝูงหรือมิตรสหายหรือคนต่างๆ ที่เราเคย พบเคยเจอเนี่ย ค่อยๆล้มหายตายจากกันไปรุ่นสู่รุ่น ชีวิตมันไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวรมันอยู่แค่นี้ครับ คุณใช้ชีวิตไม่เป็นเพราะว่าคุณมีภายในของคุณคุณมีความรู้สึกที่เป็นตัวเป็นตน นะคุณไม่ได้อิสระอย่างแท้จริงคุณหาวิธีปฏิบัติหาวิธีที่กระทำมันทุกสิ่งทุกอย่าง คุณออกจากมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะความรู้สึกตรงนี้ นะ เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะมันยึดมั่นถือมั่นอยู่ข้างในมันเชื่อจริงๆนะ เออ มันเอาโลกเป็นตัวตัดสิน นะแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่ภายในอย่างอย่างเหนียวแน่น นะ เนี่ย ทุกคนก็เลยหลงบนโลกใบนี้เส้นทางออิสระเนี่ย เป็นเส้นทางเดียว ที่จะหลุดพ้นจากอำนาจของความยึดมั่นถือมั่นภายในนะฮะภายใน การที่หลุดออกมาจากระบบ นะฮะระบบที่มันบีบคั้นน่ะ อืม คุณจะต้อง เห็นมันไง การเห็นของผมไม่ใช่การไปกระทำหรือการไปปฏิบัติหรือการไปมองดูตัวเอง นะฮะ เส้นทางของออิสระไม่ได้การไปมองดูตัวเองการไปเพ่งตัวเองหรือการไปปฏิบัติไปสำรวมกายวาจาใจ นะฮะ มันมันไม่ใช่การกระทำใดๆเพื่อจะได้สิ่งใด อืม อืมการเห็น ตัวเองอย่างแจ่มแจ้งเห็นว่ามันไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาตถตามันจะต้องออกจากระบบก่อนนะระบบภายในอะความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่คุณมีตัวตนอยู่นั้น ไม่ใช่การออกจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ แต่ไปรักษา สติไว้กับลมหายใจกับพุทโธนะโมสังโฆหรือกับความนิ่งเฉยว่างอะไรของคุณนะ มันไม่สามารถที่จะดับความเป็นตัวตนของคุณได้เลยความยึดมั่นถือมั่นได้เลยความรู้สึกที่บีบคั้นได้เลยฮะ มันไม่ใช่เส้นทาง แห่งพุทธะ ไม่ใช่เส้นทางของตถาคต นะฮะ การกระทำใดๆการรักษาสิ่งใดเจตนาใดๆเป็นผลกรรมหมดเลย ไม่ใช่เส้นทางของตถาคต เส้นทางของตถาคตมันบริสุทธิ์เกินกว่าที่จะมีเจตนากระทำหรือรักษาใดๆหรือสำรวมกายวาจาใจ หรือการเป็นคนดี นะฮะนี่มันเป็นเรื่องของโลกครับ อืม เมื่อเราใจเรายังไม่ดีอ่ะยังยังชั่วอยู่อ่ะ นะฮะ เพราะความรู้สึกตรงนั้นมันมันบังคับไง เราทนแรงต้านทานจากความรู้สึกชั่วในใจเราไม่ได้ความรู้สึกดี จาก ภายในใจเราไม่ได้นะ นั่นแหละครับ เราอย่ามานั่งเล่าเรื่องธรรมะหรือเล่าอ้างพระพุทธเจ้า เพราะคุณยังห่างไกลตถาคตอีก นะฮะ คุณไม่มีวันที่จะ สัมผัสตถาคตที่แท้จริง นะฮะ ความอิสระที่แท้จริงของคุณไม่มีวันเกิดขึ้นได้เลย ผมจะบอก คุณก็ได้แต่หลอกตัวเองไปวันๆว่าคุณพ้นทุกข์ ว่าคุณไม่เกิด ว่าคุณหมดแล้ว แต่จริงๆแล้วคุณลวงโลก คนบนนี้มันลวงโลก นะฮะ นักธรรมนักตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ทั้งสำนักใหญ่สำนักเล็ก อืมมันลวงโลกมันหลอก ตัวเองไม่พอมันก็เที่ยวหลอกคนอื่น ผมเอาความจริงมาพูดตลอด เจ็ดปีนะที่ผมเผยแพร่มานะครับไม่รวมวันที่ผมหลุดพ้นจาก ความมืดบอดตรงนี้ เก้าปี นะฮะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมก็ยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรข้างในผมยังคง นะฮะตั้งแต่ที่มันหลุดออกจาก วังวนความหลงความมืดบอดตั้งแต่วันนั้น ภายในผมราบเรียบผมมองเห็นเหมือน เหมือนทะเล ที่มัน นิ่งแล้วก็มีคลื่น ผมบอกว่า ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ผม เวลากระทบผัสสะมันเปรียบเสมือนเรือที่ลอยอยู่บนมหาสมุทรแต่ไร้คนขับ นะฮะ แค่นั้นเอง ไม่มีใครที่จะไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น และผมไม่ได้ปฏิเสธสิ่งใดห้ามสิ่งใดปล่อยให้กลไกของโลกมันเป็นไปตาม สัจธรรม นะฮะ เพียงแต่ว่า เราเห็นแล้วเราสว่างแล้วเราแจ้งแล้ว เราไม่หลงก็ไปเกิดภายในนั้นอีกเกิดเป็นตัวเป็นตนสัตว์บุคคลเราเขาและไม่ต้องไปทำอะไรให้มันดี นั่นคือตัวตนของเราเมื่อเราคิดที่จะทำเมื่อคิดที่จะทำให้ตัวเองให้ดี ให้คนอื่นยอมรับ นั่นคือมันไม่ใช่คุณจริงๆหรอก นั่นคือตัวตน อัตตาตัวตนตัวกิเลสตัวที่มันอยากจะเป็นอยากจะดีกว่าเขาอยากจะเก่งกว่าเขาอยากจะให้เขามาศรัทธา นะฮะก็เท่านั้นเอง ผมไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วในหัวใจผม ผมมีแต่ถ่ายทอดความจริงออกไปว่าคนบนโลกใบนี้มันหลง มันหลงอยู่ภายใน หลงเป็นคนดีอยู่ภายใน เมื่อหลงเป็นคนดีได้ ธรรมมันเป็นธรรมคู่ความชั่วก็ย่อมเกิดขึ้นแก่เขาได้ เพราะเขาอยู่ในวังวนของความคิดของเขาเมื่อเราเขาคิดดีเขาก็จะเป็นคนดีเมื่อเขาคิดชั่วเขาก็จะเป็นคนชั่วเพราะเขาอยู่ภายใต้อุปทานตรงนี้ทั้งนั้น นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็ได้แต่สร้างภาพหลอกตัวเอง หลอกคนอื่นไปวันๆไม่กล้าแสดงความเป็นจริง ของตัวเองออกมาปกปิดด้านมืดของตัวเองนะฮะ ผมกล้าที่จะแสดงความจริงออกมาไม่เคยปกปิดอะไรเลย นะฮะ นี่คือความจริงอะนะฮะการใช้ชีวิตแบบครอบครัวผมก็กล้าที่จะเปิดเผยการดื่ม การใช้ชีวิตแบบปกติเนี่ย ทำไมเราต้องปิดบังคนอื่นปิดบังด้านมืดของตัวเอง แล้วก็เอาความจริงมาพูดความจริงเป็นสิ่งไม่ ไม่ตายฮะ นะฮะ ผมนึกถ่ายทอดแต่ความจริงแต่คนมองไม่ออกหรอก เพราะเขารับไม่ได้กับความจริง นะเขาชอบคนที่ปกปิด ที่หลอกลวงคน ที่สร้างภาพดีๆเท่านั้นเอง แต่ความชั่วมันฝังมึก มิดอยู่ในใจ นะฮะวันนี้ก็ขอพูดแค่นี้เดี๋ยวจะต้องไปคุยกับลูกศิษย์ นะ โอเคครับ จบแค่นี้ครับสาธุครับสวัสดีครับ